สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผม กับผมจะพามาดูโสมนะครับ เริ่มแตกกันแล้วนะครับ ฝนตกประมาณครั้งสองครั้งนะครับ เริ่มมีทยอยแตกหัวมาแล้วนะครับแตกยอดมาแล้วครับนี่ครับ เราเจอหนึ่งต้นนะครับนี่นะครับ เขียวๆเนี่ยครับ เริ่มแตกแล้วนะครับ ไปโก้ไป นี่นะครับ มากับนั่นไป เราจะเดินไปดูโสมกัน ก็ยังถือว่าแห้งแล้งอยู่นะครับ ยังไม่ แตกเต็มร้อยเท่าไหร่นะครับ โอ้โห อันนี้เจอแบบงามๆแล้วนะครับผม นี่นะครับ โสมป่านะครับ เป็นโสมพันปีนะครับ เอาไว้ เหมาะดีมากกับสำหรับบำรุงร่างกายนะครับ นี่เราเจอใหญ่ หัวใหญ่นะครับ นี่ หัวใหญ่ เราจะยัง ไม่ขุดขึ้นมานะครับ นี่ครับท่านผู้ชมดู นี่นะครับ แตกมาเขียว ชาโคไปเนี่ยนะครับ เขียวๆแบบนี้เลยนะครับ เริ่มแตกกันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับท่านใดที่ว่าสนใจนะครับโสมป่าของเรานะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0987178531 นะครับ นี่นะครับ เริ่มมีแล้วนะครับ สรรพคุณนี่ บำรุงร่างกายนะครับ ต้มกินแบบน้ำชาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะใบนี่เพิ่งเริ่มแตกยอดอ่อนขึ้นมานะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ หลังจากฝนตกมา ประมาณ2 ครั้งนะครับ2 ครั้ง ยอดก็เริ่มแตกช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเริ่มหาเลยนะครับ ตอนนี้ ผมก็ ไล่ขุดอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับพอดีวันนี้ได้มีโอกาสหยุด ก็เลยมีเวลาถ่ายคลิปนะครับ ก็เลยลงมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ พื้นที่ที่ขึ้นนะครับ จะเป็นหินนะครับ เป็นหินเลย เป็นหินแผ่นๆอย่างนี้นะครับยิ่งเป็นหน้าผาก็จะขึ้นตามหน้าผาเลยนะครับโสมแถว โสมป่าแถวกาญจนบุรีนะครับ นี่นะครับ จะขึ้นบนหินแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าว่าไม่ใช่ อยู่พื้นที่หินก็จะไม่มีนะครับ นี่ช่วงนี้ก็จะแล้งหน่อยครับฝนเพิ่งตกมาได้ครั้งสองครั้ง มันก็ยังมีความแล้งอยู่นะครับ นี่ สรรพคุณ ใครอยากดูแบบชัดๆ ดูขั้นตอนการขุดของผมนะครับ ก็ไปไล่ดูคลิปเก่าๆจากช่องผมได้เลยนะครับ เนี่ยครับเริ่มแตกแล้วท่านผู้ชมนะครับ เริ่มหาได้แล้วเขียวๆเนี่ยครับ เริ่มหาได้แล้วนะครับ เริ่มแตกดีนี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมดู นะครับ นี่หัวเริ่มโอเคแล้ว เริ่มใช้ได้แล้ว นะครับ เราจะเดินดูไปกันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับบริเวณขึ้นก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เป็นหิน ช่วงนี้แดดก็จะร้อนหน่อยนะครับ ฝนตกตกตกหยุดหยุดมา สักพักหนึ่งนะครับ สมุนไพรตัวอื่น ควาวเครือแดงขาวเราก็มีนะครับ เราก็มีนะครับ นี่นะครับ ดูต้นเล็กๆต้นน้อยๆนะครับ เริ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้ว ไป เราจะไปดูกันต่อ โอ้ทางค่อนข้าง จะนั่นหน่อยนี่นะครับ ดูหลุมรูลึกขนาดนี้เลย นี่ครับ หลุมรูลึกมากครับ ไปต่อ แรงจริงครับแรงจริง ไปเราไปกันต่อครับ นี่นะครับพื้นที่ดินแล้ง แห้งแล้ง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมแค่มา เปิด ตัวให้ดูว่าโสมเราเริ่ม มีแล้วครับ เริ่มหาได้แล้วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจของบำรุงร่างกายแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกัน มาที่ผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0987178531 นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดหนึ่งนะครับผม รายงานตัวนะครับ ท่านใดที่สนใจที่เคยสั่งซื้อไปนะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม